สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ เดินไปที่ริมโขงนะครับผมเดี๋ยวเอาร่มก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เวลา หกโมงกว่านะครับผม ฝนกำลังตกลงมาอีกแล้วนะครับ เอ่อเป็นผลพวงจาก พายุนะครับผม พายุเข้าตกแรงตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ตอนนี้ยังไม่หยุดเลยนะครับผม ย่างเข้าวันที่สองนะครับ เมื่อคืนนี้ตกเต็มๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปที่ริมโขงกันนะครับ ตามมาเลย ไปเลยครับ ครับผม อันนี้ กล้องถ่ายยามค่ำจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ พายุนะครับผม เจิมปากานะครับผมชื่อพายุนะครับ เจิมปากานะครับ ถล่มไทยเรานะครับ ตั้งแต่ เมื่อวานนี้นะครับผม แล้วก็เมื่อคืนนี้ทั้งคืนนะครับฝนตกหนักนะครับผม ฝนตกหนัก อันนี้นะครับเป็น น้ำโขงนะครับผมนะอ่าณเวลานี้นะครับ อ่านะครับ ตอนนี้ผมก็ ยืนอยู่ ริมแม่น้ำโขงนะครับผม นะครับ สภาพน้ำโขงตอนนี้นะครับ ดูลักษณะน้ำเหมือนจะขึ้นนะครับ เพราะว่า ผมขับรถนะครับ ผ่านไปตาม อ่า สะพานลำน้ำก่ำนะครับผมเป็นแม่น้ำที่ไหลมาจากเทือกเขาภูพานนะครับ ไหลมาจากสาขานะครับ ทางจังหวัดสกลนครนะครับผม นะครับ น้ำจากแหล่งน้ำต่างๆนะครับ อันผลเนื่องมาจาก นะครับ พายุนะครับ ลูกนี้นะครับ พายุเจิมปากานะครับผม น้ำที่ไหลมาจากทางสกลนครนะครับ ก็ไหลลงมาสู่น้ำโขงนะครับ แล้วก็เขื่อน เขื่อนอะไรที่อยู่ทางฝั่งลาวนะครับกำลังจะปล่อยน้ำนะครับ ที่แจ้งประกาศเตือนมาเมื่อเมื่อหลายชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ทางประเทศจีนนะครับ ระเบิดเขื่อนเรียบร้อยนะครับผม นะครับ รับรองว่ามีผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างแน่นอนนะครับสำหรับพายุเจิมปากานี้นะครับ จังหวัดที่ได้รับผลกระทบนะครับผมโดยตรงก็คือ เอ่อ สกลนครนะครับที่ผมดูคร่าวๆนะครับผม บึงกาฬนครพนมมุกดาหารนะครับโซนนี้นะครับโซนลุ่มแม่น้ำโขงนะครับ หรือก็หรือโซนเมืองหน้าด่านนั่นเองนะครับผม ชายแดนนะครับผม ตอนที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับตรงที่ผมอยู่ตอนนี้ก็เป็น จุดหนึ่งของจังหวัดนครพนมนะครับผมเป็นอำเภอธาตุพนมนะครับตรงนี้ก็โดนเต็มๆนะครับผม น้ำจากแหล่งน้ำจากท้องนาตอนนี้เต็มนะครับผม แล้วก็เริ่มไหลลงสู่ แม่น้ำโขงนะครับ น้ำหลายๆสาขาไหลลงสู่แม่น้ำโขงนะครับตอนนี้ ผมว่านะครับ พรุ่งนี้ แล้วก็มะรืนนะครับ ปริมาณแม่น้ำโขงจะต้องสูงขึ้น แน่นอนนะครับผม ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับ อาจจะไม่ชัดเพราะว่าผม กล้อง ถ่ายกลางคืนไม่ไม่ค่อยละเอียดนะครับ เอามาดูบรรยากาศนะครับไปก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมจะทำคลิปต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ จะพาท่านผู้ชมนะครับ ขับรถ ชมบรรยากาศนะครับผมไปด้วยกัน เดี๋ยวจับกล้องแป๊บนึงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูริมน้ำนะครับในเวลากลางวันว่าจะขึ้นมากแค่ไหนนะครับผม นะครับผมจะ ศึกษาแล้วก็ติดตามข่าวจากเพจจาก ช่องข่าวต่างๆนะครับแล้วก็เอามาสรุปนะครับผม พาท่านผู้ชมนะครับแล้วก็มาเล่าให้ฟังว่า เอ่อ ตอนนี้นะครับระดับแม่น้ำโขงซึ่งเป็นแม่น้ำนานาชาติ ที่ใช้ระหว่างไทยกับลาวนะครับหมายถึงตรงนี้นะครับ เป็นแม่น้ำนานาชาติเนี่ย เป็นแม่น้ำหลักเนี่ย ขึ้นสูงแค่ไหนนะครับจะส่งผลกระทบต่อพ่อแม่พี่น้อง ชาวไทยนะครับในส่วนไหนบ้างนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวจะพาขับรถดูพรุ่งนี้นะครับแล้วก็ จุดไหนที่พอจะลงไปชมได้ข้างล่างผมก็จะพาลงไปนะครับ จริงๆแล้วนะครับบ้านผมไม่ได้ไกลนะครับจาก ริมเขื่อนนะครับที่ผมชี้ชี้นิ้วอยู่ตรงนี้นะครับไม่ได้ไกลนะครับ ก็ประมาณหกสิบเมตรนะครับ มีบ้านอยู่ริมแม่น้ำโขงนะครับผม บรรยากาศก็ดีนะครับแต่ แต่ช่วงนี้นะครับฝนตกแรงนะครับผม น้ำในนาก็เริ่มจะเออ ล้นนะครับผมท่วมขังปกติแล้วนะครับจะแล้งน้ำก็คือจะขาดน้ำนะครับ น้ำก็จะซึมไม่ค่อยอยู่ แต่ลักษณะที่รอดูวันนี้นะครับ ก็ รู้สึกว่าจะเต็มที่แล้วนะครับผม ทีนี้ก็เป็นแหล่งน้ำใหญ่ที่จะต้องรอรับมวลน้ำจากสถานที่ต่างๆนะครับ ยิ่งจีนเนี่ยจากเขื่อนหลายๆที่ที่เราดูข่าวนะครับ เขื่อนแตกบ้างน้ำทะลักเข้านะครับทำให้ผู้คนเสียหายที่ประเทศจีนนะครับ แล้วก็ย่อมมีผลกระทบต่อเมืองไทยเรานะครับผมนะครับ บางคนบอกว่ามันไกลมันไม่เกี่ยว มันย่อมเกี่ยวครับผม ย่อมเกี่ยวนะครับ เพราะว่าเอ่อแม่น้ำโขงก็มาจากทางโน้นนะครับ จากทิเบตจากจีนนะครับ จากแหล่งน้ำต่างๆนะครับ ผมมารวมกันนะครับ วันนี้ก็พูดไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ ตอนนี้ฝนตกอยู่นะครับ ผมกางร่มนะครับ กางร่ม ตอนแรกว่าจะเดินออกมาดูเฉยๆ แต่เดินกลับเข้าไปเอากล้องนะครับ มาถ่ายเพื่อจะบรรยายให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ฟังไปด้วยนะครับ เพราะว่าภาพมันไม่ชัดนะครับนะครับ จับยังไงก็ไม่ชัด ยิ่งขยายยิ่งไม่ชัด ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับ ได้ยินเสียงฝนตกไหมครับ ตอนนี้ผมพยายามจะอ่าพยายามจะเปิดแฟลชนะครับ เปิดแสง เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ถ้าฝนตกจะตกแรงยังไง เดี๋ยวผมก็จะออกมานะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับอ่าฟ้าไม่ร้องนะครับ ไม่น่ากลัวนะครับ มีแต่ฝนอย่างเดียวนะครับ ผม ลมก็มีบ้างนะครับ ยังไงก็จะพาท่านผู้ชมนะครับเลาะนะครับ บรรยากาศชมบรรยากาศน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ แล้วก็จะได้รับทราบไปด้วยกันนะครับ ว่าคนที่อยู่ริมโขงเนี่ย เห็นสภาพน้ำแล้วนำไปถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้ชมด้วยนะครับ เพราะว่าบางท่านก็ไม่รู้นะครับ ได้ยินแต่ในข่าวในชื่อในภาพต่างๆ ยังไม่เคยเห็นนะครับ แอดมินเองเป็นคนเป็นบ้านที่อยู่ติดอยู่ติดริมโขงเลยนะครับ ก็เลยใช้ชื่อช่องว่าคนริมโขงนะครับ แต่ในเนื้อแต่ในเนื้อหาในช่องนะครับ จะเป็นสเปซสปะนะครับ หลากหลายนะครับ ผมหลากหลายสไตล์นะครับ อันนี้ก็ฝนตกนะครับ อากาศเย็นๆนะครับริมแม่น้ำโขงนะครับ ถ่ายไปทางนู้นก็ไม่เห็นแล้วนะครับ มืดแล้วนะครับผม ทางนี้ทางนี้เป็นจังหวัดมุกดาหารนะครับ ระเบียงเขื่อนนะครับ มืดมองไม่เห็นเลยครับพี่น้อง อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมไปตัดต่อคลิปสักแป๊บหนึ่งแล้วก็จะลงให้ท่านผู้ชมได้ชมเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับผม บ้านนะครับกลางทุ่งนานะครับ บ้าน